สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ที่เขาถามมาในคอมเมนต์นะ ว่าตัว SLX DC ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ย ตัว ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็น XT นะครับ XT 70 ST มันยก เหมือนว่า ยกของ Scorpion มาใส่นะ ตัวนี้นะ เมื่อก่อนผมมี Scorpion DC ตัวหนึ่งนะครับ ก็มันเป็น IDC5 แล้วนะครับ มันไม่ใช่ IDC4 นะ คอมเมนต์มีหลายคอมเมนต์นะครับ ถามว่า IDC4 กับ IDC5 มันแตกต่างยังไง แล้วใช้ดียังไงนะครับ ก็ ดี มันข้อดีมันเยอะมากนะครับ มันได้หลายๆอย่างในตัวเดียวกันนะครับ ตัวเนี้ยข้อดีก็คือมันมีโหมด PE นะครับ โหมด P เนี่ยคือ PE นะครับ โหมด N นี่ก็คือ N เรานะครับ แล้วก็ F ตัวนี้มันคือฟูโรคาร์บอนนะครับ เพราะว่าแต่ส่วนมากบ้านเราไม่ได้ตกใช้ฟูโรหรอก แต่เน้นเป็น PE กันซะมากนะครับ ข้อดีก็คือตรงนี้แหละ สมมุติว่าเราอยากตก N ใช่ไหม วันนี้เราจะไปตก ปลาช่อน แต่ว่าใช้สาย N ให้ปลากินไวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ปรับนะครับ ปรับตรงนี้ นี่ ตัวลูกศรขาวๆเนี่ย เลื่อนมาหาตัว N นะครับ มันก็จะคุมฟู่และตี smooth ขึ้นนะครับ หรือว่าเราจะใส่เป็นฟูโร เราก็ปรับมาตัวนี้นะครับ ตัว F แต่ส่วนมากผมก็ใช้เป็นโหมด P นะ โหมด P PE นะครับ โหมด P นี่คือ PE นะครับ แล้วมันลูกปืนมันเป็นลูกปืนกันน้ำเค็มด้วยนะ ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็ใช้มาระยะหนึ่ง ก็ตอบโจทย์หลายๆอย่างนะครับ งานปลาช่อน น้ำหนักรอกเบานะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ เบอร์มันแค่70เองนะ ผมใส่สาย PE 2นะ ใส่สาย PE 2ถัก8น้ำหนักเบาตีไกลนะครับ ตีผมใช้อยู่ที่เบอร์2ปรับอยู่ที่เบอร์2ตียังไงก็ไม่ฟู่นะ ตัวนี้นะ ผมท้าให้ตีด้วยนะครับ ถ้าใครตีฟู่นี่มาเอาตังค์เลย ตียังไงก็ไม่ฟู่ครับ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ คุมดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็สมกับราคามันนะ ผมซื้อมาตอนเปิดตัวใหม่ๆ มันอยู่ราคาที่ 8,600 บาทนะครับ ตัวนี้ พอดีน้องๆนาๆถามมาเยอะว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นี่สีมันจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนสี ออกเทาๆดำๆเมทัลลิกหรือยังไงเนี่ยสวยครับตัวนี้ ตัวนี้สวยมากนี่ครับ โหมดมันมีหลายโหมดนะ มี PE มี N มี Fluoro แล้วก็ โหมด น่าจะเป็นโหมด M นะ ตัวนี้นะครับ สวนลมเดี๋ยวผมจะ ปรับให้ดูนะ เดี๋ยวผมล็อกก่อน นี่ตัวนี้ก็จะมี นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับตัวเนี้ยโหมด M ตัวเนี้ย โหมด M หรือ W นี่แหละนะครับถ้าเรามองทางนู้นจะเป็นโหมด M นะ ถ้ามองความลอกลง ตัวนี้ตียังไงก็ไม่ฟู่นะครับส่วนลมตีได้สบายเลยนะครับ แล้วก็มา4มา3มา2มา1แต่ส่วนมากผมใช้อยู่ที่เบอร์2นะครับ เบอร์2ตัวนี้ตีไปเถอะตียังไงก็ไม่ฟู่นะครับรอกตัวนี้นะ แนะนำงานปลาช่อนนะครับ นานาที่ชอบเล่นงานปลาช่อนงานกระพงงานกระสูบ ชะโดก็ได้แต่ว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่ารอกมันเล็กนะครับ ถ้าเป็นงานชะโดผมจะแนะนำให้เล่นเบอร์150เลยนะครับเบอร์150ขึ้นไปนะ เพราะว่ามันจะจุสาย PE 3ได้เยอะนะครับ แล้วก็ PE 2ก็จะได้เยอะนะครับแล้ว มันก็จะดีกว่า อันนี้ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ เฟืองแข็งนะครับมันแข็งอยู่แล้วพวกชิมาโน่เนี่ย body มันก็แข็งอยู่แล้ว ที่มันเล็ก ที่ผมไม่อยากแนะนำให้เล่นชะโดก็คือมันจุสายได้น้อยมันจุสาย ได้ไม่เยอะมากถ้าเราไปเจอสัตว์ใหญ่ๆเงี้ยอย่างชะโดใหญ่ๆ 7-8 โล บางครั้งมันอาจจะดึงสายแล้วหมดรอกก็ได้นะครับ ตัวนี้มันไม่เหมาะนะครับมันตัวนี้ใส่ได้ไม่เกิน80 เมตรนะ70 เมตรนะ สำหรับ PE 2ที่ผมใช้อยู่ ถ้าเป็น PE 3ก็อยู่ประมาณ60 เมตรเลยนะครับ แต่ก็ถามว่าตีหมดไหมไม่หมดนะครับ เรื่องตีตีไม่หมดตีไม่ถึง50-60 เมตรหรอกถ้าตีกันจริงๆนะ แต่ถ้าเป็นงานชะโดไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจุสายได้น้อยนะครับ ตัวนี้จุสายได้น้อยก็เลยไม่อยากให้เล่นงานชะโดให้เล่นแต่งานปลาช่อนไป ก็เต็มที่ไม่เกิน PE 2ก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ หรือว่าพี่น้องท่านใดที่อยากเล่น PE 3ก็ จำเป็นต้องตกก็ใช้ได้ครับอัดได้เลย กำลังเบรกก็5กิโลก็เหลือๆนะครับ ตัวนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยปล่อยลอกเลอะเทอะมากนะ เพราะว่าบางครั้งเรา เบื่อเราสามารถปล่อยมือสองได้นะครับ ปล่อยมือสองราคามันก็จะไม่ตกนะครับ พวกชิมาโน่ ตระกูลนี้เล่นดีเล่นทนนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากรู้ อยากอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์นะ ถ้าผมมีเวลาผมก็ทำคลิปลงให้นะครับ แล้วก็ ตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะมีผลงานเรื่องกบยาง ก็เดี๋ยวผมจะออกไปตีให้ดูนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมยังทำงานอยู่นะครับ ทำงานกบยางส่งลูกค้านะ ยังไม่มีเวลาไปตก ก็ฝาก ติดตามกบยางส้มฉุนนะครับ รุ่นอมมิตรตัว ลายไทยนะครับ แล้วก็มังกรเน็กเจน นะครับ มังกรเน็กเจน แล้วก็จะเปิดตัวเร็วๆนี้ก็เป็น มังกรปีศาจนะครับ มังกรปีศาจก็ยัง ประมาณอีก 2-3 เดือนนะ ผมถึงจะเปิดตัวนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะลงรูปให้ดูบ่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ